ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ตามอยู่เกม FC ONLINE ของเราเช่นเคยครับผมคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรทั้งนั้นตามชื่อคลิปและปกคลิปครับผมมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะครับก็คือแจก ID นะครับคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจก ID ของผมเองนะครับไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับคนขอ ID เยอะเลยทั้งคอมเมนต์ใน YouTube นะครับทั้ง แชทมาเฟซส่วนตัวทั้งแชทในแฟนเพจนะครับทักมาขอกันเยอะมากนะครับ ID เหลือประมาณ 6 ID นะครับก็จะแจกในคลิปนี้คลิปเดียวเลยเดี๋ยวมาฟังกติกากันนะครับง่ายๆเลยคลิปนี้ไม่ต้องตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือ ID นี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับคลิป full team แมวมองนะเพิ่งทำไปมูลค่าทีม 5,800 ล้านครับก็ใครที่ได้ดู full team แมวมอง EP ที่แล้วก็น่าจะรู้ดีว่านักเตะเป็นยังไงนะแล้วก็มีตัวเสริมเข้ามานิดนึงนะครับ ID นี้นะครับผมไม่รู้ว่า ID ไหนนะแต่ว่า 6 ID เนี้ยผมจะแจกอยู่ในคลิปมีทั้งหมด 6 ID เนาะอันนี้ฟังกติกาก่อนมีทั้งหมด 6 ID ครับแต่ไม่รู้ว่า ID ไหนเป็น ID ไหนนะครับ ID แรกนะครับผมจะแจกอยู่ในคลิปไปหารหัส password แล้วก็ PIN 4 ตัวกันเอาเองอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าตาทีมต่อไปกันว่ามูลค่าทีมเท่าไหร่ full team อะไรนะครับผมไป โอเคทุกคนก็มาถึง ID ที่ 2 แล้วนะครับ ID นี้น่าจะเป็น full team วูฟแฮมตันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมูลค่าทีม 5,300 ล้านครับประมาณนี้ครับเป็นวูฟแฮมตันเนาะ มูลค่าทีม 5,360 ล้านครับใครได้นี้ ID นี้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ อยู่ในทีมนี้แหละ โหนักเตะเสริมเข้ามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยไม่เล่นนานแล้วมั้ง ID เนี้ย ไม่ได้เข้าเลยนะแล้วมีโอ้โหอะไรโคตรเยอะเลยเนี่ย อะไรเยอะมากนะครับ แล้วก็เหมือนจะมี นักเตะที่ผมขายไว้ด้วยเนี่ยในตลาดกิโก้กาซิย่าขายออกแล้วฮาเซเบ้ เดี๋ยวตั้งให้ใหม่แล้วกัน โอ้โห ขายกันเยอะเลยว่ะตัวนี้เท่าไหร่300 ล้านเหลือ40 ล้าน ถามจริง บวก2เหลือเท่าไหร่เนี่ยบวก2หรือ30โอ้โหจากนักเตะเคยราคาบั๊กไม่บั๊กแล้วลืมให้ดูของใน ID เมื่อกี้เลยทุกคนลืมเลย ID นี้อ่ะของประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูเองแล้วกันนะ ID แรกเมื่อกี้ถ้าใครได้เอาถ้าใครได้ไปนะครับอ่ะของมีประมาณนี้มีเสื้อ NR ด้วยนะมีแพ็กเกจของทีมลิเวอร์พูลด้วย มี Star Point อยู่กี่อัน นี่ได้มาอีก 4,000 Star Point อีก 9,600 นะครับไปเก็บเอาไปเล่นเอาแลกมาเก็บStar Point แลกของเอาแล้วกันนะประมาณนั้น 5,000 M ID นี้ใครได้ไปก็ยินดีด้วยไปเจอ ID ที่ 3 ครับ มาเข้าสู่ ID ที่ 3 นะเวลยังน้อยด้วยนะเก็บเวลเก็บกิจกรรมง่ายเลยนะสำหรับ ID นี้แต่กิจกรรมไอ้ part ไอ้นั่นน่าจะเก็บยากอยู่เพราะว่าเป็น ID เก่ามันได้แต้มน้อยนะครับโอเคไปดูทีม 2,600 เองเหรอ ID นี้น้อยมากใครไปก็ไม่รู้จะมีคนเอาหรือเปล่านะสำหรับ ID นี้ 2,600M ราคาทีมอันน้อยนิด มีแค่นี้จริงๆหรอ SVP อะไรก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้โอเคยอดเยี่ยมกระเทียมดองไอเทมมีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรเลย Star Point มีโค้ดมี CP เอามาทำไมก่อนพวกเนี้ยเสื้อ NR Star Point มีทั้งหมด 6,000 แต้มนะครับอ่ะ ใครจะได้ ID นี้ไปนะครับขอให้โชคดีนะครับเล่นอย่างมีความสุขเวลน้อยน่าจะเก็บไอกิจกรรม level up ง่ายอยู่ไปหา SVP เอาแล้วกันไม่รู้ว่า login ได้เท่าไหร่ถึงจะได้นะ login อะมีไหมเนี่ยไม่มีด้วย <laughs> กิจกรรม login ไม่มีเลยเหรอได้ SVP อะไม่มีเลยครับทุกคนอ่ะสู้ๆนะใครที่ได้ ID นี้ไปไปเจอกัน ID ที่4ครับไปอย่างรวดเร็ว มาครับผมทุกคนเข้าสู่ ID ที่4ครับฮะคืออะไรอ่ะผู้เล่นใหม่อัปเกรด SVP 3 วันเพียง1 บาท เอ้ย จริงเหรอ ได้สุ่มเงิน 500 ด้วย 500 ถึง 5,000 M ดีจัง สุ่มการ์ด เอ้ย การ์ดบวก8ด้วยเหรอ เติมบาทเดียวนะ เกินไปเปล่า เติมมาเลยนะ ID นี้ถ้าใครได้ไปเนี่ย มีโปรโมชั่นอยู่ ผู้เล่นใหม่ยังไงวะ ID นี้นานแล้วนะสมัครนานแล้วนะราคาทีม 2,800 เท่า ID เมื่อกี้เลยปะเนี่ย <laughs> ID เนี้ย อันนี้เป็น full team อะไรเอ่ย full team ไบรตันหรอ น่าจะใช่นะ เออไบรตันครับผม ประมาณ 2,800M ครับ น้อยมาก คลิปนี้ เอ้ย ไม่ใช่ทีมนี้ ทีมที่เท่าไหร่เนี่ยทีมที่4ปะเออทีมที่4ประมาณนั้นอารมณ์อะไรก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ในคลังก็ประมาณนี้ มี item อยู่นิดหน่อยครับ ตามนี้เลยโอ้8 เหรียญเก็บไว้ทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้ไปแลกนะครับ ไม่ได้ไปหมุนเล่น Star Point มีเท่าไหร่ ID นี้น่าจะมีสัก 4-5,000 อยู่มั้ง 8,000 เอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เก็บอีกนิดเดียวก็แลกกล่อง 12,000 ได้แล้วนะ กล่องกล่องไหนวะกล่องนี้ 12,000นะครับ ได้สุ่มเงิน100ถึง 2,000 M นะครับ ในร้านค้าซื้อใครมาเนี่ย ฮะ อ๋อขาย ไม่ได้ซื้อ อันนี้ผมขายเหรอ ขายออกไปเยอะเลยเนี่ย เออ ในร้านค้าก็มีนะ ID เมื่อกี้ลืมให้ดูของในร้านค้าลืมให้ดูตลาดในร้านค้าเลย ไม่รู้ว่าขายอะไรออกไปบ้างนะครับ เดี๋ยวให้คนที่ได้ ID นี้ไปเข้ามารับเองแล้วกันนะครับ ID ที่4ผ่านไปครับผม ไปต่อกันที่ ID ที่5ครับทุกคนจัดไปครับ แจกยับยับง่ายๆ ไม่มีกติกาอะไรซับซ้อนเลย เดี๋ยวผมจะเล่ากติกาท้ายคลิปให้ฟังอีกรอบนะเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ ไปครับ ID ต่อไป มาครับผม ID ที่5ครับรองสุดท้ายแล้วครับผม ID นี้มูลค่าทีม 2,800 อีกแล้ว 3 ID เลยนะ 2,800 อ่ะ น้อยจัง 5,000 2 ID ใช่ไหม แล้วก็ 2,000 3 ID เออ ไปดูนักเตะก่อน อันนี้ full team อะไรเอ่ย ไม่รู้ว่า full team อะไรด้วย แต่ไม่น่าจะมีตัวราคา bug นะ โอ้ มีตัวนี้หรอ +6 เท่าไหร่เนี่ย 900 ล้าน ไม่แพงนี่ ไม่น่าจะมีตัว bug นะ เออ น่าจะขายได้แหละ 2,800 น้อยมาก ไม่รู้ว่า full team อะไรด้วย ID นี้จำไม่ได้ น่าจะทำเป็น ID ที่ทำรายการ full team แมวมองนะ ดูจากสภาพทีม น่าจะใช่ อ่ะ ดูตลาดนักเตะนิดนึงครับ มีอะไรไหม ไม่มีเลย นักเตะในทีมก็ไม่มีเลย เจ๊งฮะ แบบนี้ ไอเทมมีประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลย Star Point 1,000 เปิดไปก่อน มีโค้ดด้วย อ่ะ ตามนี้ครับ ผมไม่ได้เข้ามา login ตอนที่เขาแจกกิจกรรมอะไรวะ กิจกรรมแจกไอ้เนี่ยที่คนไทยได้แชมป์อ่ะ เออ แจกของที่คนไทยได้แชมป์อ่ะ ผมไม่ได้เข้ามาเอานะ ผมเอาแค่ ID หลัก ID นี้มี Star Point อยู่ที่ 1,400 ครับทุกคนมูลค่าทีม 2,800M เงินเหลือ 1,200,000 อ่ะใครจะเอาไปตั้งตัวใน ID นี้เลเวล 47 นะครับเอาไปสานต่อได้ ID ที่ 5 ครับผมไปต่อไป ID สุดท้าย ID ที่ 6 ครับไปเจอกันมาดูมาลุ้นกันว่ามูลค่าทีมเท่าไหร่นะครับไป และ ID ที่ 6 นะครับผมสรุปมีคนเล่น ID นี้อยู่แล้วนะเป็น ID ผมเองแหละแต่ผมน่าจะแจกไปแล้วนะครับน้องเขาไม่ได้เปลี่ยนรหัสถ้าแบบผมตั้งโน้ตไว้เนาะทุก ID ที่ผมแจกอะที่ผมเอามาทำคลิปแบบผมจะปั้นอะต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยเริ่มต้นเลยผมจะปั้น ID ไว้นะครับแล้วก็เอามาทำคลิปพวก full team แมวมอง full team งบน้อยนะครับ full team งบ0 บาทอะไรเงี้ยผมจะปั้นไว้นะครับ1เดือนเนี่ยผมจะปั้นไว้5 ID แล้วผมก็จะจดลงไปในโน้ตทั้งหมด5 ID พอผมทำเสร็จจนแบบ ID นั้นอะทำต่อไปไม่ได้แล้วขายนักเตะได้ตังค์น้อยนะครับเอามาทำทีมงบน้อยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็จะแจกพอผมแจกออกไปแล้วผมยังอาจจะยังไม่ลบออกจากโน้ตเนาะแล้วผมก็สร้าง ID ใหม่ขึ้นมา ID เนี้ยมันอยู่ในโน้ตผม <laughs> แล้วเข้ามามูลค่าทีมมันเยอะเกินไปมันผิดสังเกตแล้วเข้ามาดูในทีมครับเนี่ยน่าจะมีคนเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเวล4เวลยังไม่ครบแล้วก็ดูจากนี้เลยเนี่ย login 3 วันครับน่าจะมีคนเล่นอยู่แล้ว ID นี้นะครับก็เลยให้เขาไปแล้วกัน ถ้าเจ้าตัวดูคลิปนี้นะครับไปเปลี่ยนรหัสด้วย นะไปเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับถ้าผมให้ ID นี้ไปแล้ว เจ้าตัวไปเปลี่ยนรหัสด้วยเนี่ยเห็นไหมเตะไปแล้ว9นัดนะครับ login 3 วันถ้าผมเข้ามาซ้อนผมขอโทษขออภัยด้วยนะผมไม่รู้นะเพราะว่ามันอยู่ในโน้ตผมไปเปลี่ยน ID ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้อยู่ไม่ใช่เปลี่ยน ID เปลี่ยนรหัสลืม <laughs> ไปเปลี่ยนรหัสด้วยนะน้องถ้าน้องเข้ามาดูคลิปนี้นะคลิปแจกรหัสสรุปคลิปนี้ก็มีทั้งหมด4 ID เนาะทุกคนไม่ใช่5 ID เดี๋ยวผมขอลบ ID นี้ออกจากโน้ตผมแป๊บหนึ่งเพราะบางทีผมก็จำไม่ได้ไงว่า ID ไหนผมแจกไปแล้วนะอันนี้ผมก็ ใส่รหัสตามที่ผมตั้งในโน้ตนั่นแหละ <laughs> ผมจำได้หมดอะ ID รหัสอะที่ผมตั้งไว้อะเข้ามาก็ตกใจอยู่ 22,000 เฮ้ยแล้วก็ไปดู login มีเงิน 3,000 ด้วยนะแปลกๆเว้ย ฐานแฟนบอล 7,400 ด้วยเห็นไหมขนาด ID ไม่เล่นน่าจะนานแล้วนะ ID นี้นะน่าจะเป็น2เดือนแล้วนะผมน่าจะแจกไปช่วงราวๆ EP ที่แล้วอะ EP ที่แล้ว EP เท่าไหร่วะแป๊บนึงผมดูก่อนอ่ะผมหาเจอแล้วหานานมากคลิปตอบคำถามแจกรหัสซีซั่น2นะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนทำไมถึงมีซีซั่น2เพราะว่าซีซั่นแรกเว้ยผมทำตอนซีซั่นแรกแล้วผมเลิกเล่นไม่ได้เลิกหรอกหยุดเล่นฟีฟ่าไปประมาณปีหนึ่งแล้วผมกลับมาเล่นผมก็เลยตั้งรายการนี้เหมือนเดิมชื่อเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเป็นซีซั่น2ถึง EP ที่5 EP ที่5ผมลงไปเมื่อ4เดือนเกือบ5เดือนที่แล้ว ผมลงไปประมาณเมื่อ4เดือนที่แล้วเลยนะตอบคำถามแจกรหัสซีซั่น2 ID นี้ ไม่แน่ใจว่าถึง4เดือนหรือเปล่าแต่นานแล้วนะครับไม่รู้ว่าแจกตอนไหนเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมแจก ID โดยที่ไม่ได้ทำเป็นรายการตอบคำถามแจกรหัสแล้วผมทำคลิปธรรมดาเนี่ยทำทีมงบน้อยอะไรเงี้ยถ้าใครทักเพจมาคนแรกก็จะได้รับ ID อะไรเงี้ยนะครับแต่ ID นี้น้องเขาได้ไปตั้งแต่ตอนไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันถ้าน้องเขามาเห็นคลิปนี้นะน้องเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับน้องเปลี่ยนรหัสด้วยอ่ะมาฟังกติกาในคลิปนี้อีกทีนึงนะครับปรับเปลี่ยนใหม่เลยเหลือ5 ID เนาะตอนนี้เอาเป็นว่า ผมจะแจกในคลิปนี้1 ID นะ อีก1คลิปแจกในแฟนเพจ Facebook ครับผมแฟนเพจผมนะผมจะโพสต์ในหน้าแฟนเพจผมเลย นะครับอีก3 ID ที่เหลือใครที่ทักมาเหมือนเดิมครับใครที่ทักมา3คนแรกรับไปเลยครับอีก3 ID ที่เหลือตามนั้นครับทุกคน ID ที่อยู่ในเม้นต์ออกไปนะครับตอนแรกที่คุยกันไว้6 ID มันเหลือ5 ID เนาะส่วน ID นี้ ผมแจกไปแล้วนะครับแต่มันยังอยู่ในเครื่องผมก็เข้ามาตามที่ผมได้โน้ตไว้นั่นเองนะครับผมจำไม่ได้ว่าผมแจกไปแล้วไง <laughs> ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแม้กระทั่ง part ข้างในนะครับ PIN 4ตัวโอเคตามนั้นเนาะทุกคนกติกาไม่งงเนาะ1แจกในID ที่1แจกในคลิปนี้ ID ที่2แจกที่หน้าแฟนเพจครับ ID ที่3 4 5แจกที่คนที่ทักมา3คนแรกทักเพจมานะครับแคปหน้าจอด้วยอย่าลืมข้อนี้เลยแคปหน้าจอคลิปนี้มากดไลค์กดติดตามด้วยแคปมานะครับส่งมาที่แฟนเพจ3คนแรกรับอีก3รับไปเลย3 ID นะครับคนละ1 ID นั่นเองนะครับ ตามนั้นฝากกดไลค์ด้วยทุกคนกระทืบไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับใครได้ ID ไหนไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับใครไม่ชอบใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาแล้วกันอย่ามาด่ากูว่ามูลค่าทีมน้อยเรามาแจกนะครับ คือให้คนที่เขาอยากได้ไปเล่นแค่นั้นเลยนะครับอ่ะฝากด้วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับFC ONLINE ของเรานะครับคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ full team งบน้อยทีม full team แมวมอง full team งบ0 บาทรีวิวทีมคนดูอ่ะถ้าใครอยากส่งมาให้รีวิวก็แฟนเพจเลยครับลิงก์ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว